ไม่โดนเหรอ
ใครโดดอ่ะ
ไม่โดนเหรอ
ใครใครโดดอ่ะ
อ้าวเฮ้ยเฮียใครโดดวะ
เอ็ม เอ็มอ่ะ
เอาเชี่ย
อ้าวเฮ้ยแล้วกูลงตรงวัวโผล่นี่ได้ไงวะเนี่ย
เดี๋ยวเราเราลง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 
แม่งลงมาไม่มีปืน
พี่เอ็มพี่เอ็ม ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ มึงกูสาดาวไปสองตัวไอเวนจอมเสือกมึงเนี่ย กูจะลอง
โอ้โห เฮ้ยเฮียเอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่อาชีพพี่เอ็มคือวิ่งราวไม่ใช่เหรอวิ่งราวหรือเปล่าพี่
มาม่าก็วิ่งมาแล้ว
แต่เราไม่วิ่งแบบพี่ตูนนะเขาสลิมไหม
อุ้ยอุ้ยเกือบตาย
ตายกูตายมาช่วยหน่อย
ผมมีค้อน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 
ที่เปลี่ยนอยู่ไหนวะนะ
เฮ้ยขวาตรงนี้มี
เอาเบียมก่อนช่วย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 เบียมก่อน
พี่ ขวาขวาขวาพี่เอ็มขวาพี่เอ็มขวา พี่เอ็มขวาพี่เอ็มขวา
ตรงนู้นตรงนู้นเต็มเลย
อุ้ยเฮียแม่งสวนกู
เอ็มเบียมข้างหลังมาเบียมถอยหลัง
เอ้ากูไปยิงโดนใครวะน่ะ
ข้างหน้าก็ตัวนึง มันมีตัวค้อนอีกตัวหนึ่งนะ
อยู่ด้านหลังตึก
ผมจะบวกก่อนแล้วนะ
จะเข้าไปให้ลึกที่สุด
นัดเดียวมันตาย
ตัวปืนกลนะปืนกลข้างหลังนะ
ตายแล้วนี่เจอแล้ว ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เออคนร้องยิงไม่โดนยิงเอายิงเอา ลูกศาสตร์อะผัดกระจาย
โอ้ยไม่ได้เลยโหรอ
ฮะไม่ได้เลยเหรอไม่ได้อะไรอ่ะเอา
ใช่
พี่ไก่ล้าช็อตเหรอ
เลขตัวหนึ่งใครได้อะมันมีสองคนนะเมื่อกี้น่ะไม่ใช่ไม่ใช่พี่เอ็ม
ก็คนละตัวไง
ผมได้ตัวหนึ่งไง
คุณก็แบ่งกันคนละตัวไงเมื่อกี้
โอ้ตายตายพี่ไก่ลัดเพื่อน
ปืนลั่นสิบคิวแล้วมั้ง
บ้าบอ
โอ้ย มาเต็มตี้เลย
หนีสิครับหนีนี่หนีได้ปะหนีทันไหมหนีทันไหมพี่
เฮ้ยแล้วเปิดน็อกหนึ่งยังไง
อ้าว
อมอยจะไหวหรือเปล่าเก็บหมดตี้หรือเปล่าคนเดียว
อมอยหาจังหวะฉีกให้คู่ต่อสู้เข้าทีละหนึ่งตัวนะครับผม
วาย เล่นไม่ค่อยเอาเพื่อนหรอกไอเนี่ย วันแมน เฮ้ยแล้ว
ดูดูดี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 
เก็บสองเฮ้ยแล้วไงตึงไว้ตึงไว้ทำนิ่งไว้เงียบด้วยเฮ้ยแล้วเก็บสามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอา
อ่าเก็บ
นี
มอย
สองเก็บสาม
่
เฮ้ยแล้วยังไงตัวสุดท้ายโอ้โ
อ้าวหมดอ้าว
อ่าเรียบร้อย
ห
ชิบหายเรียบร้อยไม่ปั๊มเลือด
ตัวสุดท้าย
Two thousand years later.
รถมาข้างหลัง บักกี้ข้างหลัง
พี่เนตพี่เนตพี่เนตพี่ไก่พี่ไก่เดินเลยพี่ไก่เดินเลยผมเนต
ระวังหลังเข้านะ
ไม่น็อกด้วย
น็อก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 
ตรงไหนพี่
ไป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 
ใช่ใช่ใช่น่าชุบได้
ตายตายตาย
สวยจ้า
อุ้ยแค่จะยืนวัดกับแม่งซะหน่อยขาดนัดเดียวเอง
น็อกหนึ่ง
บ้านน็อก
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งบนบ้านน็อกหนึ่ง
โอเคสวย
ชั้นสองนะที่ยิงน็อกขึ้นละวิ่งขึ้นละ
รอให้มันดึงก่อนด้วยค่อยยิง ภูมิใจอะว่ามีลูกพี่โง่ๆอย่างไอ้เบิร์ด
โอ้ภูมิใจอยู่แล้วไอ้เหี้ยงูกันทางตีไอ้สัตว์
เล่นอย่างกระโปรงทำทรงลงทำเป็นวัยรุ่นบูทแคมป์
น่ะ ตรงนี้มีคาด้วยนะ ข้างล่างนะ
นี่
เออต่อไปเราจะเรียกเบอร์สี่ว่าลุงปืนลั่นใช่แล้วล่ะ
มึงรีบรีบมานี่มันอยู่บ้านนี้นะมันน็อกแล้วตัวหนึ่งอ่ะโอ้โห
เออ เหี้ยคือ
โอเคโอเคครับลุงแป๊บหนึ่งลุงใจเย็น
เอาเอ้ยเอ้ย
ทำไมลุงทำไมลุงโคตรตึงเลยอ่ะ
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวโคบเดี๋ยวโคบให้
มันดึงกันแล้วโอ้โห
นี่ครับลุงนี่ครับลุงลุงเอายาไปครับ
เดี๋ยวไม่มีปืน
ลุงลุงสไนด์ด้วยสไนด์ด้วยไปไป
ดึงกันไปแล้วเปล่า ยิงนี่ไงยิงมันดิมึงก็ยิงมันดิ
ไหนวะไม่เห็นมีเลย เห็นละเห็นละ
ยัดไหม
อยู่เนินต่ำ
ยิงยิง
ไม่ไหวละ
อยู่เนินต่ำอยู่เนินต่ำ
ยิงยิงยิง ใช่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 เอาเลยเอาเลยให้กำลังใจอยู่
ไปวัยรุ่นใส่สุด
กูเดินแล้วนะกูเดินแล้วนะไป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 สุดเลย
ไป ไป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 
เก็บมาเก็บมาเข้าหัวเข้าตัวเหลือนัดเดียวนัดเดียวเดินเลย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 เนี่ย
ใส่แม่งเลย
คือไหนวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เดินเดินเดินเลย
กูมัวแต่ไม้พวกมึงแล่แม่งกูตาย
อ้าวลุงรีบ
โอ้หนู
เลย
อ่ะ
เกิน
โอ้เหี้ยโป
โอ้แย่ละแย่ละ
เอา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 เฮ้ยอ๋อ
ต้องมืออาชีพหน่อย
Two thousand years later.
อุ้ยต้าสุดว่ะอุ้ยต้าเกิน
สวย
เกินไปหรือเปล่าวะ
อืม
ตายตาย
เออแล้วจากเมื่อเมื่อวานนี้ไม่ฆ่าเพื่อนไปอ่ะ
เกินไปได้ไหมเกินใจนะครับ
เออเดี๋ยววะเดี๋ยวเดี๋ยวกูยิงลงไปที่ตัวแล้วมันได้แค่สองตัวเปิดร้านแม่งลาดกูหมดเลย
กูยังไม่ได้ยิงสักตัวเลยมึงบ้าปะเนี่ย
ไม่ได้บ้าครับนี่คือความจริงใช่ไหมใช่
ไอ้ต้ามือลาน
เสียงแม่งเหมือนกันหมดเลยทุกตัวเลยพวกมึง
<laughs>
กูจำไม่ถูกเลยใครใครเฮ้ย
เออ พวกเราแม่ง
จำชื่อจำชื่อไอ้ต้าไว้นะฮะคือไอ้ต้าขี้หมาโอเคปะ
เอาหลานดูโอ้โหโคตรหลานอ่ะ
ผมไม่มีน้ำครับ
เออเห็นไหมบอกแล้วแค่บอกแล้วครับปืนลั่นเข้าเข้าหลาดทั้งหมดอ่ะ
อืมจริงนอกต้านอกอันนี้จริงไม่เถียงเลยไม่เถียงไม่เถียงจริง
จริงจริงไม่เถียง
เออทำไมคนแบบนี้วะ
ครับไม่เถียงแย่เกินแย่แบบทำตัวแย่แย่อะ
ตอนตอนนี้กี่คนแล้ววะ
เฮ้ยเอ็มโปร
ที่เปิดร้าน
มึงจะถามกูทำเหี้ยอะไรมึงก็แหกตาดูเองดิ
เออเฮียเข้าไปดูในไลน์แป๊บเดี๋ยวมา
เอ้าเขาถามดีๆอ่ะโอ้โหลุงก็เกินไป
ทำไมอ่ะอารมณ์ไม่ดีอ่ะทำไมอ่ะ
เออใช่โคตรแย่ไม่ไม่มีมารยาทอ่ะ
เอ๊ะ
โอ้เมนเมนเมนมาอ๋อเมนมาเขาเมนมาเขาเมนมา
โอ้เข้าใจเข้าใจ
ลุงเปิดร้านแม่งเป็นมาไว้เฮีย
เข้าใจเขาหน่อยเขาเมนมาเขาเมนมาเข้าใจเขาหน่อย
พี่พี่ปืนลั่นครับตู้ๆครับไอ้ต้าเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวเดี๋ยวก็หาย
กินยาให้ตรงเวลาครับพี่แต่ก็หาย
แต่โอเค ตู้ๆตู้ๆครับพี่ปืนลั่นไม่นานเขาจ้างเราไปแล้ว <laughs> คุณต้อง
ปืนลั่นน้องมาน้องมานี่มาน้องน้องปืนลั่นมาตามตามพี่มาน้องน้องปืนลั่นด่าใครครับน้องปืนลั่นด่าใครครับเดสตาโกเมนาไซโกเมนาไซคือมีมาเซเดป้า
เออ เอ๊ะ
เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย เฮ้ยหรือว่าที่หายไปคือพี่ไปเรียนต่อเมืองนอกมา
เออ
ใช่เออพี่ไปเรียนต่อเมืองนอกมา
เฮ้ย
เมื่อกี้สำเนียงได้เลยอ่ะ
แม่ง
เอ้ยเอ้ยเองเฮ้ยเองก็มีสมองนี่คิดได้อ่ะ
โอ้โห
ไม่รู้หรอกพี่ดังมันเขาข่าวดังลุงตู่นะเว้ย
เฮ้ยก็กูรู้แล้วแต่ต้องไม่ได้เลยเมื่อก่อนน่ะเอาจริง
เออ
กูพูดถึงนิดพูดถึงหน่อยด่าด่ากูเลย
เออ
ลุงตู่เป็นพ่อเขาอยู่
แม่มึงอ่ะ มึงเอาไงวะเยี่ยไม่ไหวแล้วคุย
ลุงตู่เคยไปเล่นไพ่กับแม่มึงมึงบอกเงี้ย จัดไปครับคำขวัญวันเด็ก
จำจำไว้ศาสดาดัง
เอาให้เอาเอ้ยก่อนเอ้ยก่อนนี่จะถึงวันเด็กแล้วนี่สงสัยเปลี่ยนคำขวัญวันเด็กใหม่แล้วเดี๋ยวดูคำขวัญวันเด็กเก่าก่อน
ได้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 
เออไป
ขอคำขวัญวันเด็กเก่าหน่อยครับพี่ตองเยะ
หนึ่งล้มล้างศาสนา
อ๋อ
นั่นเป็นไง
สองปากว่าจังไรมัน
เป็นไง
สามสี่กะลีทุกๆวันสี่ปัญญานั่นต้องได้กว่าได้ฟอสาม
นั่นไง
เฮีย
เฮ้ยมีคนมีคน ไปหนึ่งไปหนึ่งเดี๋ยวค่อยร้อง
คนคนคนขี้ขังไว้เฮีย
ห้าเต้นเพลงคันหูเอ้ยบนบ้านบนบ้านนี้บ้านนี้
เห็นเห็นเห็น
หกตั้งกระทู้ที่สภา
มันพูดว่าใครวิ่ง
แล้วมันน็อกแล้วมันน็อกแม่พิมพ์เอ้ยมันมันอ้ายมึงก็ปล่อยเพื่อนมึงลงวาย
ไป
อะไรวะอะไรก็
เพื่อนมันหนี
มีเงินพวกเราก็ต้องทานให้เหมาะกับการสมัยด้อยพัฒนา
นั่นไง
เอ๊ะ
ห้าอะไรวะ
สิบทำตัวให้ดูโฉดเขียนกำแพงข้างโบสถ์กระโดดถีบข้างฟ้า เด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
เป็นไง ฮ่า
ตอนไหนอ่ะโคตรตึง
มันได้ร้องเพลงจีนให้ฟัง
ปังเฮ้ย
ซูเปอร์ไอดอลที่โชลงโตเมนีเดอเทียนไวตุตูนียังว่องโตมีนีเยายิง
เฮ้ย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 
มึงไม่ต้องร้องแล้ว
เออไอไปลิงตู้เตดีเทียนไว
ไอ้ต้าคาเล่นไหม
ไม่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 
ทั้งเลี้ยวโชย
เหมือนมึงเหวออะ
ภาษาอังกฤษก็ร้องได้อ่ะ
อ้าว
I got bitch หมอลองบ้าวเซ็กกินเอฟรีเดย์เจอกินแนมาเป่า
มาเป้า
จะร้องเพลงเนี่ยคุกคาม
ลิกินแนมาเป่า
ไอเพลงนี่คุกคามใช่ไหม
นั่น เดี๋ยวมึงร้องเพลงนี้ได้ด้วยเหรอ
เออได้
เอ๊ะมันแปลว่าอะไรครับขอแบบแปลไทยหน่อยครับ
ไม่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 เด็กเด็ก
อย่ารู้เลยครับ
ว่ามาร้องจังไรแล้วนะไปไปดูแปลนี่จังไรกว่าอีก
เพื่อมีเด็กดู stream อยู่ไม่ดีไม่ดี
ไอ้เหี้ย
อย่า
โอ้แล้วพี่แม่งร้องสำเนียงได้ด้วยอ่ะเมื่อกี้
อืมใช่ธรรมดาผมมันเก่ง
ได้
ไปโฟกัสเรื่องเกมดีกว่าพอละเรื่องนอกเรื่อง
ไม่เดินไปเลยเหี้ยห้าพอ
เออ
ต้องกินไก่ตานี้
ไปข้างเดียวโอ้ยข้างหลังมาข้างหลังมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาแย่ละแย่ละหลัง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 ตรงสะพานตรงสะพานตรงสะพาน
เพียบเพียบเพียบ
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง โอ้ยแล้วมึงตามกูโอ้โป ไอ้เหี้ยโป
เออตาชุบได้ตาชุบได้
ยังไงยังไง
ตาชุบได้ตาชุบได้ตาชุบก่อนตา
สองน้องสองสวยสวย
ตั้งหนึ่งตั้งหนึ่ง
ตาชุบหน่อยเออตะวันตะวันก็ได้เออตาตายิงเลยตายิงเลยครบครบครบเลยตะวันชุบแล้ว
เอาแล้วแล้วตรงเยฟื้นคืนชีพ ไอ้เหี้ยปีศาจฟื้นคืนชีพแวร์วูฟกำลังรอวันหอน
พ่อทำไมครับ
อันนี้บ้าละอันนี้บ้าละ
เหี้ยค่ะแบบกะว่าเออออกไปสแนปยิงแล้วกลับมันมันอีกนัดเดียวมันยังตามมาโดนอีกอะ
เฮ้ย
แย่ละทั้งบนทั้งล่างแย่ละตอนเนี้ย
เหี้ยโปอีกแล้วเจอโป
แจ๊จริงฮะ โคตรหลองอ่ะ
เฮ้ยพี่
เออทำไมปืนลั่นเป็นคนแบบนี้ครับ
มีคนดูใน stream เขาบอกว่าอะไรรู้ป่ะสำเนียงพี่แม่งไปทาง
ใจเย็นใจเย็น ไม่ใช่
อะไร
ตุรกีว่ะ อย่าบอกนะว่าพี่ก็
เอ๊ะ
ใช่อย่างนี้
ไปตุรกีมาเหมือนกัน
ไปมาแล้วไปมาแล้ว
คือกูตายคนเดียวอีกแล้วเหรอ โอ้ยโอ้โหแล้วออกไปสเปรย์แบบนี้แล้วตรงเย้เก็บน็อกดาวน์ไปได้หนึ่งครับเป็นเดลต้าที่น็อกดาวน์ลงไปพยายามจะซ้ำจากต้าไทยครับแล้วเหมือนจะเก็บออกจากสนามไปเลยครับโดยต้าไทย โดนฉีดมาแบบนี้แล้วครับเหมือนจะโดนวงตายหรือเปล่าต้องมาดูกันอีกทีครับแล้วต้องวิ่งเข้าวงแล้วครับจังหวะนี้สิบหกอะไรครับแล้วตรงเย้เก็บไปถึงสองคิว
นี่นี่นี่ฉีกฉีกซ้ายฉีกซ้าย
เอาแล้วครับเหมือนจะจุกซ้ายจุกขวาหลบเพื่อจะขึ้นเดินเขามาไม่รู้ด้านบนสเปรย์มาแล้วหันกลับไปสวนกดคูณสามไปแบบนี้ยิงไปนิ่งๆแล้วจุกหลบจุกหลบจุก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 แล้วน็อกดาวน์ลงไป
แย่ละ
เนี่ย
ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบไปเลยไปเลยไปเลย แย่ละ
ไม่เอา
อยู่แล้วว่า
วงก็แรงโอ้
ตายวง
แกะแกะออกใส่จานไว้ถ้าไม่กิน
คือไม่ทันไม่ใช่ไม่ทัน
วิ่งโลด ตอนวิ่งโลดสักพักโอ้โห
โอ้แล้วจบอันดับไปเลยครับ
ฟังโลกไม่ทันไว้เฮียน่าเสียดาย
เอ้ยไม่เคยได้กินไก่